สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะจ้ามาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่ เก้าสิบแปด ร้านนัดพระเครื่องนะคะ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่เพิ่มเพื่อนแล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะคะพี่นี่ ไอ ดี ไลน์ นะพี่สามารถสแกนได้เลยนะคะจ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะ มาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะพี่ชิ้นแรกนะคะพี่เป็นช่อสิบเก้านะคะพี่เป็นช่อสิบเก้านะคะพี่สามารถตั้งบูชาบนหิ้งพระหรือว่าตั้งบนพานน้อยๆได้นะจ๊ะพี่มีหลวงพ่อเงินนะคะพี่ มีหลวงพ่อเงินนะถึงสิบเก้าองค์ด้วยกันนะคะพี่ขาเป็นช่อนะคะพี่ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยผิวเดิมๆเลยนะคะพี่พามาจากหิ้งพระเขาเลยนะจ๊ะตรงนี้มีแปะทองนะคะพี่ขานี่จ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่หนึ่งช่อนะคะมีถึงสิบเก้าองค์นะคะพี่นี่จ้าอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะสวยสมบูรณ์ทุกองค์เลยไม่มีชำรุดต้องซ่อมตรงไหนเลยนะคะพี่เป็นช่อสิบเก้านะหนึ่งช่อนะคะจะมีถึงสิบเก้าองค์ด้วยกันเลยนะคะพี่ขานี่จ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่จ้าเป็นขนาดตามจริงแบบนี้เลยนะคะพี่ขาสวยๆแบบนี้ตั้งหิ้งตั้งพานได้เลยนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่สำหรับหนึ่งช่อนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ค่าจัดส่งไปทางบกห้าสิบบาทนะคะน่าจะแพ็คอย่างดีเลยนะคะพี่ขาสวยงามมากเลยค่ะต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้า มีดจ้ะพี่ มีดหลวงพ่อกวยเอ้ยพูดผิดพี่มีดหลวงพ่อเดิมพี่มีดหลวงพ่อเดิมเป็นมีดหมอนะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้เลยเป็นเขาควายเผือกนะคะพี่นี่เขาควายเผือกนะด้ามจับนะพี่นะนี่ทั้งปอกแล้วก็ ทั้งด้ามจับตรงนี้นะพี่นะเป็นเขาควายเผือกนะพี่เป็นของเก่านะพี่นะแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีเล่มนี้นะจ๊ะพี่อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะสวยงามมากเลยค่ะพี่ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะเป็นเขาควายเผือกนะพี่นะเก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าเก้าร้อยบาทนะคะจ้าต่อมานะคะพี่มาชมสร้อยนะคะพี่เป็นสร้อยงาช้างนะคะ เป็นสร้อยนะคะพี่ทุกเม็ดเป็นงาช้างนะคะพี่สามารถปลดได้ปลดก็ได้สวมที่ศีรษะเลยก็ได้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะสามารถปลดได้แบบนี้เลย สร้อยนะคะพี่อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะเฉพาะสร้อยนะคะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย ความยาวถึงยี่สิบหกนะคะพี่ไม่ต้องปลดก็ได้นะคะมาพร้อมพระสมเด็จค่ะพี่ค่ะถ้าพี่รับพระสมเด็จด้วยนะคะ นี่ค่ะเฉพาะสร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะจ๊ะพี่พระสมเด็จองค์นี้สวยมากเลยนะคะพี่เป็นตลับสวยๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆก่อนนะคะ นี่จ้ะพี่นี่สักครู่นะคะพี่ จ้ะนี่นี่เป็นองค์พระนะคะพี่องค์พระสมเด็จเนาะถอดออกจากกรอบมาจ้ะพี่เป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ <coughs> ขออภัยจ้ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้ จ้ะพี่แบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะรับพร้อมตลับนะคะพี่รับพร้อมตลับอยู่ที่เก้าร้อยบาทรับแต่องค์พระอย่างเดียวเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่องค์นี้สวยมากนะจ๊ะนี่จ้ะพี่ นะคะพี่รับพร้อมตลับอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะจ้านี่จ้ะพี่จะใส่ไปให้แบบนี้เลยสวยมากนะคะพี่ตลับสวยมากเลยนะจ๊ะสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขาตลับนะจ้ะพี่ตลับพระสมเด็จสวยมากเลยจ้ะพี่นี่เป็นตลับเขาเรียกอะไรพี่เหมือนเงินชุบหน้าอะพี่นะแบบนี้เลยมาพร้อมสร้อยนะคะพี่ถ้าพี่รับแต่ พระสมเด็จนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทรับพร้อมตลับเก้าร้อยนะคะพี่แล้วก็นี่จ้ะพี่นี่สร้อยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะพี่ขานะในการนี้ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะพี่เฉพาะสร้อยงานะคะพระไม่เกี่ยวนะพี่นะชัดเจนแบบนี้นะจ๊ะจ้ะเดี๋ยวกลัวพี่ๆว่าเอา <laughs> นะจ๊ะต่อมานะคะพี่มาชมพระ องค์เล็กๆนะจ๊ะพี่เป็นพระเครื่องนะจ๊ะมาชมได้เลยองค์แรกนะจ๊ะพี่เป็นพระ พระรอดหรือเปล่าพี่หรือพระเปิมนะพี่นะนัดไม่มั่นใจเลยต้องขออภัยนะคะ นี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทนะจ้าพระโปรโมชั่นนะคะพี่สามารถจับคู่ได้นะคะพี่ค่ะพระโปรโมชั่นสามารถจับคู่ได้เลยนะคะพี่หกร้อยคู่ละ หนึ่งพัน ค่าจะส่งไปทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่จ้ะต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้าปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่เป็นเนื้อชินเงินนะพี่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะพี่ขาหกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่หกร้อยบาทค่าจะส่งไปทางห้าสิบบาทต่อมาเป็นซุ้มกอนะคะพี่พระซุ้มกอเนื้อชินนะคะพี่ขา นี่ เป็นเนื้อชินนะคะพี่เป็นพระกุแต่เป็นเนื้อชินนะพี่นะแบบนี้นะ จ้ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่จ๋าหกร้อยบาทเช่นกันนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขานี่ข้ามเบ้ากุเดิมๆเลยนะคะหกร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่ มาชมนี่จ้า หลวงพ่อปานนะคะพี่หลวงพ่อปานนะคะพี่นั่งบนหนุมานนะคะพี่ขาแบบนี้นะจ้ะ หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ขาหกร้อยบาทนะจ๊ะองค์นี้นะหกร้อยบาทภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถบอกได้นะคะทักถามภาพเพิ่มเติมได้เลยหกร้อยบาทจ้ะต่อมาเป็นหลวงพ่อปานองค์ที่สองนะคะพี่ องค์ที่สองนะคะพี่พิมพ์นั่งไก่นะคะพี่ขานี่ ไก่หางพวงนะพี่เนาะนี่จ้ะ ด้านหัวจะเป็นแบบนี้ใต้ฐานนะจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่ จะสแคปภาพส่งข้อความทางไลน์ได้เลยนะคะหกร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่พิมพ์พระรอดนะคะพี่ องค์นี้สวยงามมากเลยค่ะพี่ค่ะแบบนี้เลยนะจ๊ะด้านหลังมีเม็ดแร่แบบนี้ด้วยนะคะพี่นี่จ้ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะคะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะหกร้อยบาทค่ะต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้า อ่าวัดห้วยจระเข้พี่หลวงปู่นาคนะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่รอยจานอักขระสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะจ้า หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทนะคะต่อมานะคะพี่ขาเป็นนี่จ้า ปักน้ำนะคะพี่ ปักน้ำนะคะพี่ขาสมเด็จปักน้ำนะพี่นะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะคุณแม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยนะคะพี่คุณแม่ชีนะคะพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ขาภาพไม่ชัดเจนพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะหกร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ห้วยเขนนะพี่นะออกวัดห้วยเขนนะพี่นะนี่ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่พี่ท่านใดชอบนะ หกร้อยบาทค่ะค่าจัดส่งไปทางที่ห้าสิบบาทนะคะ พระโปรโมชั่นนะคะพี่สามารถจับคู่ได้นะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะองค์นี้นะคะหกร้อยนะคะพี่ต่อมานะคะเป็นนี่ค่ะพระปิดตาหลวงพ่ออีนะพี่นะนี่ พระปิดตาจะมีสามด้านเลยนะคะพี่ หลวงพ่ออีนะพี่นะใต้ฐานเป็นแบบนี้ นะคะนี่ค่ะ สัตหีบนะพี่นะ หกร้อยบาทเช่นกันนะคะหกร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้ะ สิงห์หลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา เป็นของเก่าได้มาแบบนี้เลยเลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ ค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะหกร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะพี่ เหรียญจ้ะพี่เหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะคะพี่มี number นะสามศูนย์ห้านะคะพี่ขานี่ค่ะ เหรียญเจริญพรนะคะพี่นี่ค่ะปีหนึ่งแปดนะคะพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ค่ะเหรียญสวยจ้ะหกร้อยเท่านั้นจ้ะพี่หกร้อยจะส่งไปทางบวกเพิ่มห้าสิบนะคะต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อกวยนะคะพี่ เหรียญเก่าๆมีรอยจานแบบนี้นะคะปีศูนย์สี่นะคะพี่ เป็นเหรียญเก่าแบบนี้เลยนะคะจ้ะ หกร้อยเช่นกันนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทค่ะ พี่ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะคะพี่กดติดตามไว้นะคะคนติดตามยังน้อยมากเลยค่ะพี่กดติดตามไว้ก่อนนะจ๊ะพี่วันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรเผื่อวันไหนพี่ชอบเนาะอาจารย์มั่นนะคะพี่ค่ะอาจารย์มั่นนะคะเหรียญอันปากกานะคะ หกร้อยเช่นกันจ้ะพี่ปีหนึ่งสี่นะคะนี่ค่ะ ถ้ามีชื่อบอกแล้วนะจะอ่านได้จ้ะพี่ถ้าไม่มีชื่อบอกแล้วก็ไม่ทราบหลวงพ่อเช่นกันนะคะพี่ต้องขออภัยด้วยนี่อาจารย์มั่นนะคะจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นนี่ค่ะหลวงพ่อโสธรนะคะพี่พิมพ์สองหน้านะคะพี่องค์นี้สวยนะคะพี่นี่พิมพ์สองหน้าแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่เพราะว่าเขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะหกร้อยบาทนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทค่ะต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ นะคะนี่ค่ะ จ้ะปีหนึ่งแปดนะคะพี่นี่จ้ะ เหรียญกระไหลทองนะคะพี่หลวงพ่อเกษมนะพี่นะนี่จ้ะ หกร้อยนะคะหกร้อยบาทค่ะ อ่าต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่นี่จ้ะ ข้างหลังเป็นสิงห์แบบนี้ค่ะพี่ค่ะเป็นเหรียญแบบนี้นะคะ ค่ะหกร้อยเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ค่ะ โสธรนะคะพี่ค่ะหลวงพ่อโสธรเนาะสองสี่หกศูนย์นะคะพี่เป็นเหรียญอัลปาก้านะคะ จ้ะ หกร้อยนะคะพี่หกร้อยเช่นกันรายการละหกร้อยนะจะแจ้งให้อย่างชัดเจนเลยนะคะพี่ต่อมานะคะพี่เป็นนี่ค่ะหลวงปู่ทิมนะคะพี่ตะกรุดมหาปราบนะคะพี่ค่ะ ตะกรุดมหาปราบนะคะพี่ผงพายกุมารนะคะ ค่ะพี่แบบนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับหลวงปู่ทิมนะคะพี่หกร้อยเช่นกันนะคะหกร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซ้ายและขวานี่ค่ะมีกุมารนอนอยู่ตรงนี้จ้ะพี่นี่จ้ะหกร้อยนะจ๊ะต่อมานะคะโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยนะคะพี่ หมดลงแล้วนะคะพี่เรามาเริ่มที่องค์ละเจ็ดร้อยกันนะคะเริ่มที่นี่เลยจ้ะพี่หลวงพ่อกวยนะคะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อกวยรุ่นแรกเลยนะคะพี่ขานี่ค่ะเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่กินคอได้เลยเป็นของเก่าได้มาแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะ เหรียญพี่ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ปีสองสามนะคะพี่ นี่จ้ะ รุ่นพิเศษนะคะพี่แบบนี้เลย เหรียญนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยนะคะพี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเป็น เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่หลวงปู่โต๊ะนะคะนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะนี่ ปีหนึ่ง หนึ่งสองนะคะพี่ปีหนึ่งสองนะคะ ค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะค่ะ ต่อมานะคะนี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพันนะคะพี่ วัดบางสะพานนะพี่นะพิษณุโลกนะคะพี่ค่ะด้านหลังปีพระพุทธชินราชนะคะปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่เป็นเหรียญเก่านะคะพี่ ได้มาแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญนี้เจ็ดร้อยบาทนะคะค่ะต่อมานะคะพี่หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำค่ะพี่ค่ะปั๊มซ้ำนะ นี่ค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ องค์ที่หนึ่งเป็นปั๊มซ้ำนะคะพี่ค่ะ ค่ะเจ็ดร้อยนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ องค์ที่สองนะคะพี่เป็นองค์ลอยนะคะ สวยมากเลยค่ะพี่ สวยมากจริงพี่องค์นี้สวยนะคะ พี่องค์ลอยหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ ปีศูนย์สองถ้านัดจำไม่ผิดนะคะ ถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วย ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะพี่ องค์ลอยองค์นี้สวยนะคะ พี่ เจ็ดร้อยบาทสวยมากค่ะพี่หลวงปู่ทวดนี้สวยมากนะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ ต่อมานะคะพี่มาชม นี่ค่ะ หลังหนังสือตัวทอนะคะ พี่ บล็อกวงเดือนนะคะ พี่ค่ะนี่ ช้างให้นะคะพี่ องค์นี้เป็นตัวทอนะคะ พี่บล็อกวงเดือนนะคะนี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ พี่จะสวยแบบนี้เลย นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พี่หลวงปู่ทวดนะ ผิวเดิมๆเลยค่ะ พี่แบบนี้เลยนะคะ พี่องค์นี้นะเจ็ดร้อยบาทนะคะ ตัวทอนะ อีกพิมพ์หนึ่งนะคะ พี่อันนี้เป็นธรรมดาไม่มีตัวทอนะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่หลังหนังสือเช่นกันค่ะพี่ค่ะบล็อกวงเดือนเช่นกัน สวยคนละแบบนะคะ พี่ที่ชอบทั้งสองปิดทั้งสองได้เลยนะคะนัดลดให้พิเศษเลยนะคะ นี่ค่ะ จ้ะเจ็ดร้อยเช่นกันนะคะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะพี่มาชม อ่า นี่ค่ะพี่เจ็ดร้อยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะพี่ สมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ค่ะองค์นี้นะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนี่นะซีลไว้นะคะ พี่กลัวพระเสียหน้าพระนะคะพี่ แบบนี้นะคะเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่องค์นี้เจ็ดร้อยนะคะตามด้วยอีกหนึ่งองค์นะคะ พี่เป็นวัดระฆังนะองค์ที่สองนะคะพี่ องค์ที่สองนะคะ พี่เนื้อหาแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยเดิมๆเลยค่ะพี่ค่ะเจ็ดร้อยเช่นกันนะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทนะคะจ้ะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ จ้ะพี่ องค์ที่สามนะคะ พี่องค์ที่สามเป็นองค์นี้เลยนะคะ พี่ พี่ท่านใดชื่นชอบนะได้เลยนะคะ พี่นี่องค์ที่สามนะคะ เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะ พี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้า สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ จ้าพี่ต่อมานะคะ มาชม หลวงปู่บุญนะคะ พี่หนุมานวันทานะคะ พี่นี่ หนุมานจับหลัก พูดผิดนะคะพี่นี่จ้ะ มีรอยจานอักขระชัดเจนเลยพี่สวยมากเลยองค์นี้ นะจ๊ะหนึ่งพันสองร้อยพี่สวยงามเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะหนึ่งพันสองร้อยเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่หนึ่งพันสองร้อยนะคะนี่ค่ะภาพไม่ชัดเจนไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะนี่ค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะพี่นี่ หนึ่งพันสองร้อยต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่เป็นหนุมานเช่นกันค่ะพี่ค่ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะนี่ มีรอยจานแต่เลือนลางมากเลยนะคะพี่ของเก่าเนาะ หนึ่งพันสองร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่จ้ะ ต่อมานะคะพี่ อันนี้เป็น อ่าพระหูยาลพบุรีนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นเนื้อชินนะคะพี่เก่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่เก้าร้อยจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยนะคะเก้าร้อยบาทนะคะจ้า อ่าพระกิ่งนะพี่นะนี่ อันนี้ไม่ทราบที่ว่าที่ไหนเลยพี่เราได้มาแบบนี้เลย นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อยนะคะพระกิ่งองค์นี้องค์ที่หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยองค์ที่สองนะคะพี่เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ทราบที่เช่นกันนะคะพี่พี่ท่านใดทราบนะนัดได้มาสององค์อ่ะพี่ได้มาแบบเนี้ย อันนี้มีรอยจานนะคะพี่นี่ค่ะพี่ รอยจานแบบนี้นะคะ สวยงามแบบนี้นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันนะคะต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะปีหนึ่งห้านะคะพี่เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ นี่จ้ะ หนึ่งห้านะคะพี่สวยๆเลยจ้ะ สวยสมบูรณ์ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันนะคะจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นชิ้นสุดท้ายของ อี พี นี้แล้ว พระเจ้าตากนะคะพี่พระเจ้าตากของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ใต้ฐานเป็นทองคำแบบนี้ นะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยองค์นี้นะคะพี่ขออนุญาตอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะสำหรับ อี พี นี้นะต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังชอบชิ้นไหนนะคะพี่สแคปส่งข้อความทางไลน์ได้เลยนะคะพี่ท่านใดยังไม่มีไลน์โทรมาสอบถามได้นะคะสำหรับพระเจ้าตากนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย อี พี นี้นะต้องขอกราบขอบคุณขอบคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่สวัสดีค่ะ